ครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ อันนี้มาเอามาให้ทุกท่านดูความแตกต่างของข้าวสองสายพันธุ์นะครับ ปลูกติดชิดกันเลยนะฮะ ห่างกันแค่เม็ด นิดๆนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือข้าวเหนียวหอมกุสุมา ฝั่งขวานี่คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ เห็นว่ากุสุมาออกรวงที่หลังเพื่อนนะครับ เบอร์สิบแปดน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดก้มและใกล้จะได้เกี่ยวและอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือหอมกุสุมาเพิ่งจะนะครับ ผสมเกสรเสร็จนะครับ <laughs> น้ำก็ปล่อยแห้งหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังพอได้อยู่ละนะครับมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็เขาออกรวงมานะครับ ในช่วงที่ฝนหยุดฝนหายไปแล้วนะครับ เม็ดเขาก็จะสวยนะครับ เม็ดเขาก็จะค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ไม่เหมือนกับทางนะครับหอมอรวีนี่ครับที่ออกดอกช่วงฝนมาพอดีนะครับ เขาก็จะเม็ดลายเม็ดด่างเนาะนะครับ ถึงเราจะป้องกันเต็มที่ยังไงนะครับ พ่นยงพ่นยาอะไรยังไงก็ ก็ฝืนธรรมชาติไม่ได้อยู่ดีนะครับ ผมก็ต้องหาวิธีหากลวิธีหาเทคนิค ในการที่จะดูแลในรอบต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะแต่แต่แปลงนี้นะครับ คือหอมกุสุมาท่านจะเห็นนะครับว่า ถอดถอดรวงออกมาแล้วก็ถือว่า รวงยาวใช้ได้เลยนะครับ ข้าวสวยมากนะครับ เรื่องรสชาติผมยังไม่กินนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำปีแรกเนาะนะครับ หอมกุสุมานี้พัฒนาโดยอาจารย์ตุหลางนะครับ ท่านเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเอานะครับ ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวมาผสมกันนะครับ ก็ได้รุ่นหลานออกมาเป็นเนี่ยครับหอมกุสุมาเนี่ยแหละครับ รวงสวยเลยทีเดียวเขียวหมดนะครับ ใสมากครับรวงใสมากใบธงใสมากนะครับ ชี้ตั้งตรงนะครับนะครับ หอมกุสุมานะครับ เรามาวัด เรามาวัดใบธงกันเนาะ เรามาวัดลักษณะของใบธงกันนะครับ ใบธงของหอมกุสุมานะครับนะครับ ยาวประมาณห้าสิบเซนนะครับ ใบธงยาวห้าสิบเซนนะครับ ลักษณะรวงก็นะครับ ความยาวของรวงก็ประมาณ สามสิบเลยนะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งนะครับนี่ครับ ความยาวจากโคนรวงมาปลายรวงนะครับ ประมาณสามสิบเซนนะครับ เอาตัวที่รวงตั้งหน่อยครับ อันนี้คือสามสิบนะครับ